โอ้ นะเต้นไล่ฝนนะครับ โอ้ รถโยก โยกครับโยก
ไปฝนไป
เร็วเร็วไล่ฝน เร็วเร็วไล่ แม่ต่อซ่อมทัพพีด้วย เมื่อกี้เต้นทำอะไรไล่ฝนเหรอ
ไล่ฝนไปแล้ว
ไปแล้วนะไปนู่นหมดแล้วนะ
เดี๋ยว จ้า ไม่เผ็ดหรอก <laughs> ไม่เผ็ดหรอก <laughs> พรุ่งนี้หนูมาขายนะ
มาป่ะ
มา
พรุ่งนี้ขายอยู่นะครับ
พรุ่งนี้ขาย หยุดไปเยอะแล้ว4 วันเต็ม
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะตอนนี้นะพายุมานะดูโอ้โหเมฆฝนนะ ชลบุรีนะครับฝนกำลังจะตกนะครับ ชลบุรีฝนกำลังจะตกนะน้องบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำอะไรอยู่
ยำไม่ปลาร้าค่ะ
ยำไม่ปลาร้าใส่มะเขือเทศไหมวันเนี้ย
ใส่
<laughs> อะไรมาญาติมาเยี่ยมอย่างเงี้ยเจ๊กี
เออ มาเยอะด้วยนะ
มาเยอะมาเยอะ วันนี้เจ๊กีกลับมาแล้วนะเจ๊กี <laughs>
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ยายจินตลามันสร้างคดีไว้เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs>
โหเจ๊กีมามืดเลยฝนน่ะ ไหวไหมเนี่ย
อันไหนที่มันปิวอ่ะหนูเก็บไว้นะ
วันนี้ยิ่งมาสองคนอยู่โอ้โห
เต็มเบ้าแล้ว ไม่หลายคิวค่ะ
ไม่เยอะครับ รีบขายรีบหอบกีกลับบ้านเลยวันนี้พายุมา
โอ๊ตอะไรที่คิดว่าจะปิวอ่ะเอาเข้าก่อน ขายเงินได้500ผลมา จดเลยนะคะ
นะนี้ด้านบนหัวของเจ๊กีนะครับพายุนะ รับประจำการที่เก่า
ใส่ถ้วยอย่างเงี้ยครับ เขาไม่มีวุ้นเส้นนะพี่จ๋า
ไม่มีไม่ใส่
หนูเป็นยำแซ่บนะมันจะไม่มันจะไม่ยำโบราณครับโอเคค่ะ
อันนี้เป็นยำ
ใส่ปลาร้าไหม
แซลมอนนะ
ของพี่ใส่ปลาร้าไหมไม่ใส่เนาะ
เร็ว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 
ปิวลงทะเลจบเหเลยโอ้นั่นหล่นเลย
แบบไม่ปลาร้านะครับ เมนูอยู่ไหนหนู ขอเมนูหน่อย
เมนูเก็บไว้อยู่ฝนปิวสักครู่นะวางไว้แล้วมันปิว
อะไรนะ
ฝนเนี่ยเดี๋ยวทางกีใส่ไปเลย
มันก็ไม่กล้ามาแล้วนะ
ไม่กล้ามาหรอก นี่ เพิ่งจะตั้งร้านเสร็จมันมาซะแล้ว
ยำหอยนางรม
จดเลยนะคะ
จดให้น้องหน่อยครับ พายุก็มาลูกค้าก็มาน้องบีทเลือกอะไร
เอาอะไรดีไหม
เอาอะไรดี
ถ้าพายุมาก็ลูกค้าก็ไม่ได้แล้วนะ ตัวเลือกไม่ได้แล้ว ไม่มีตัวเลือกสำหรับคุณบอก มันมาทำไมเนาะพี่เนาะ
อืม
มันเป็นทุกปีนะที่งานกาชาดเราชอบฝนตกวันหนึ่งสองวันเนี่ย
โอ๊ตนิดหน่อยโอ๊ต
ค่ะ
หอยนางรมปลาร้า
มันตรงเหรอไอ้
โอ้ปิวปิว
หนูก็เลยต้องซุกมันไว้
ขอให้มันพัดลงทะเล
มันพัดลงทะเลไปแล้ว
กำลังไปแล้วเนี่ย
ไปเลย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  ให้500อ่ะไปเลย หนูจะบอกอะไรพี่
ว่า
หนูทำทัพพีหนูหักแล้ว
ไหนอะ หักแล้ว หักแล้วทำไงดีเนี่ย
เอามือจกไปเลย <laughs> เนี่ยพยายามพยุงมันไว้อยู่ แล้วหนูให้ลูกค้า หมูยอไข่แดง มันสว่างไหม
มืดหน่อยๆครับ มืด
ดูท้องฟ้าจะมืดไหม
พี่กี้มาหอบฝนมาด้วยทำไมเนี่ย ฮะ หอบฝนมาด้วยทำไม
เขาเรียกว่าตัวจังไรหรือเปล่า รำคาญก็บอกกันเด้อพี่คิดดูว่าในงานกาชาดจะขนาดไหนเนาะ ฝนมาแบบนี้ วันนี้ตั้งร้านยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วยังไงต่อ <laughs> กางเต็นท์ด้วยนะ
มีอยู่แล้วครับ
มาลมจะหอบเต็นท์ไปไหม
เป็นใหญ่มากครับ
ไปตอกเสาเข็มก่อนอันดับแรก
อันนี้เป็นยำ
กุ้งปลาหมึก ก็ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยไหม
ใช้ได้ใช้ได้ น่ากินนะ
น่ากินมาก อ้าวเม็ดฝนมาแล้วนะ
ได้อยู่ อันนี้อะไรไข่ดอง กับกุ้ง150 บาท หอยนางรม ปลา
อันนี้เป็นยำ
หอยนางรมค่ะ ช่วงนี้จะเป็น160 บาทครับครับ ขอบคุณมากครับ
พี่หนุ่มอยู่ไม่น่ากลัวพายุไม่กล้ามาหรอก
สาธุดีแล้วหนูจะได้จับรถช่วยหนู ไม่ต้องเก็บแล้วโทรศัพท์นะ เอารถไปก่อน
ฮะ
รถจะปลิวนะ ฝนตกหนูก็ขายไม่ต้องห่วง
ขายไหม
ขาย
นี่เป็นวัตถุดิบทางร้านนะครับ
ลงของไป10,000 จะไม่ให้หนูเอาทุนคืน
เอาอะไรนะ
ลงของไป10,000ไม่ให้หนูเอาทุนคืนเหรอ ขายได้แค่1,000 กว่าบาทฝนมาไง
นี่นะ น้องโอ๊ตสนับสนุนด้านไฟแล้วนะครับ ในร้านด้วยลูกในร้านด้วย
หนู น้องไปแล้ว
หัก
ได้เปลี่ยนสักทีหนึ่ง
คนจนทัพพีหัก
งั้นเอานี้แทนไปก่อน
โอ๊ต
แล้วเอามาอันเดียวด้วยนะ อันที่ถนัดฟังของเรา ให้หนูปิดให้ลูกค้าหนูเลย
วันนี้นะจกกีโดนพายุนะพายุมาล้อมรอบเลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูเจ๊กีเต้นไล่ฝนนะ
ไม่เอาเพลงฝรั่ง
โอ้ นะเต้นไล่ฝนนะครับ โอ้ รถโยก โยกครับโยก
ไปพ้นไป
เร็วเร็วไล่ฝน เร็วเร็วไล่ฝน ไปแล้วนะเร็ว เร็วเร็ว ลั่นนะมีลั่น เดิมเพลงหนึ่ง ยังไม่จบเพลงเลยเร็ว ไหนไหน นี่ เป็นไงเป็นไงวันนี้เจ๊กีโชว์ นี่ สนุกสนานกันไปนะครับ ก็หนูเต้นไล่มันก็ไปหมดเลย เร็วไปแล้วลงไปแล้วเร็ว ไป นี่นะวิธีการไล่ฝนของจกกีนะ เอาไล่ไป นี่นี่
ไปไป ไปไป
โยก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 
หมดไปแล้วแหละ
ฝนไปแล้ว นะเริ่มแจ้งแล้วนะ เริ่มแจ้งแล้วเร็ว
ตัวแรง
เริ่มไปแล้วเริ่มสว่างแล้วเร็ว
ไปเลย พอแล้วดูเหนื่อยนางร่มกับไข่ปูปลาร้านะคะ
เป็นไงเหนื่อยไหมน้องวิทย์
เหนื่อย
ต่อซ่อมทัพพีด้วย เมื่อกี้เต้นทำอะไรไล่ฝนเหรอ
ไล่ฝนไปแล้ว
ไปแล้วนะไปนู่นหมดแล้วนะ
เดี๋ยว จ้า ไม่เผ็ดหรอก <laughs> ไม่เผ็ดหรอก พรุ่งนี้หนูมาขายนะ
มาป่ะ
มา
พรุ่งนี้ขายอยู่นะครับ
พรุ่งนี้ขาย หยุดไปเยอะแล้ว4 วันเต็ม มะนาวเติมหน่อยนะ
ฝนที่ไหนจะมาทำอะไรจิกกีได้แม่แรงอยู่นี่เนาะ
อย่าหาวันนั้น
เอาวันนั้นหนูไม่เต้นไล่นะ วันนั้นหนูไม่เต้นไล่นะมันมาแบบไปตั้งตัว
แต่มันไปจริงๆนะเนี่ย
ไปจริงๆอ่ะไปตกในทะเลแล้วนุ่น
ใช่ตกในทะเล เมื่อวานตลกมากที่มันตกกลางสะพานอ่ะ
เนอะ
มันตกไม่ถึงเราอ่ะ
มีเจ๊เกอยู่เจ๊กีอยู่ไม่ต้องกลัวฝนนะครับ แม่แรงอยู่นี่นะ
ดูสิมะนาว ที่บ้านทำสวนมะนาวนะคะ เก็บมะนาว ตรงนี้ขายชิวๆ
แล้วทำไมหายใจแรงนะ ฮะ
เหนื่อย
ทำไมหายใจแรงนะน้องวิทย์
โรคหอบรับประทานแล้วค่ะ วิชาชีพหอบ
ก็เล่นแดนซะขนาดนั้น ว่าแต่ฝนไม่ตกจริงนะ
โอ้ยมันจะมาไหมเนี่ย
เต้นอีก
ไม่เอาแล้ว
ปลาร้าสูตรผีไม่บอกแต่กระเทยบอกนะครับ
เดี๋ยวค่ะ โอ้
เมนูปิวแล้วน้องรถ
เมนูฟิล ชิม หอยนางรมกับไข่ปูเนาะ
โอ้โห จกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยฝนไปจริงๆเหรอน้องบีท
ไป
ไม่ตกจริงอ่ะ เดี๋ยววันหลังที่บ้านพี่หนุ่มฝนตกไปตื่นยืนเต้นให้หน่อยนะ
ไปลงนรกเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
น่าอดเลยหมดแล้วดูไปตกในทะเลละ
ไป โอ้มันกลัว เจ้าเสือเรื่องพญานาคบอก วันนี้หนูจะกลับบ้านเที่ยงคืน
เดี๋ยว5 ทุ่มพี่หนุ่มมาหา
มาเลย
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะน้องบีทเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่หลังจากน้องบีทเต้นเสร็จนะ เป็นอย่างนี้เลยนะนี่นะ ฟ้ารั่วเลยนะครับพอเต้นเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ